ฝากครอบครัวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเราตัวเราให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็อยากเป็นเหมือนผมที่ทำธุรกิจระยะเวลาสั้นๆ แล้วประสบความสำเร็จนะครับ เกินเกินที่เราจะประเมินได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับระยะเวลาแค่ครึ่งปีหรือ หนึ่ง ปี สอง ปี ห้า ปี เราสามารถที่จะเกษียณตัวเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจเครือข่ายนะครับกับ OK Life Network นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากให้กับทุกคนนะครับที่กำลังมองหาว่าเราจะทำอะไรดี เพราะธุรกิจที่ OK Life เป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อย แต่สามารถให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากมายมหาศาลนะครับ วันนี้ถ้าท่านอยากมีรถ อยากมีบ้าน อยากมีเงินฝากในธนาคารก็ขอนะครับให้นึกถึง OK Life Network ครับผม
ผมชื่อจิรพัฒน์เพชรทองขาวนะครับ ส่วนชื่อเล่นก็ส่วนมากเพื่อนๆก็เรียกว่าพรีเมียกนะครับ ผมเองอยู่ตอนนี้ก็อยู่ตำแหน่ง Star Diamond ของบริษัทนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่ได้เริ่มต้นทำธุรกิจกับ OK Life นะครับ เพราะเนื่องจากว่าผมมองในเรื่องของอนาคตของการทำงาน ว่าตอนที่บริษัทได้เริ่มดำเนินการเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของตัวสินค้านะครับ เพราะว่าในเรื่องของตัวสินค้าเนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่นำตลาดไปสู่การผู้บริโภคได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นผมถึงมองว่าวันนี้ทางบริษัท OK Life เนี่ยซึ่งเป็น ลูกข่ายของผลิตภัณฑ์sunclara ซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถที่จะนำไปสู่ในเรื่องของการทำตลาดได้ เพราะฉะนั้นต่อยอดในเรื่องของ iSecret เพราะฉะนั้นในเรื่องของสินค้าเมื่อสินค้ามันนำตลาดได้ ในเรื่องของแผนการตลาดก็จะเป็นเรื่องส่วนตามเข้ามานะครับแล้วก็ผมมาเข้ามาสู่ในธุรกิจของ OK Life เนี่ยณวันนี้เนี่ยหกเดือนนะครับในส่วนของการทำงานของผมเอง ผมจะเน้นในเรื่องของความรัก ความเข้าใจในเรื่องของตัวสินค้า ในเรื่องของแผนการตลาด และก็ในเรื่องของตัวบริษัท เพื่อที่จะให้กับสมาชิกที่เข้าสู่ธุรกิจกับ OK Life เนี่ยนะครับได้เข้าใจในสิ่งตรงนี้ให้มากที่สุด ไม่ใช่เข้ามาเพื่อต้องการที่จะกอบโกย ไม่ใช่ต้องการเพื่อที่จะมีรายได้ที่มากพอนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องการที่จะสร้างในเรื่องของความฝัน ให้กลายมาเป็นเป้าหมายของชีวิตให้ได้ เพราะวันนี้เนี่ยในเรื่องของความฝันเมื่อคุณตื่นขึ้นมา ความฝันเหล่านั้นนะครับ ก็จะหมดไป แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงจากความฝันเป็นเป้าหมายให้ได้ และก็เดินตามเป้าหมายที่เราต้องการ ในส่วนตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้ ในส่วนของผมเองและทีมงาน ผมมีความมั่นใจในเรื่องของนโยบายของบริษัท ไม่ว่าจากท่านประธานเอง คุณธนอัต ตรีทิติทันหรือทางคุณ ทางคุณตินเองนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เองเนี่ยผมถึงมีความมั่นใจว่าวันนี้บริษัทสามารถที่จะนำพา ผมและทีมงานของผมทั้งหมดไปสู่ความสำเร็จได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบของการทำงาน นั่นคือส่วนที่หนึ่งที่ผมสามารถที่จะบอกกับทุกท่านได้ว่าวันนี้ OK Life เนี่ยดีที่สุดแล้ว และอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับทีมงานทุกคนนะครับว่าวันนี้ ท่านที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ ที่จะร่วมงานกับ OK Life วันนี้บริษัทดีที่สุด และในส่วนของแผนการตลาดนะครับ วันนี้แผนการตลาดของเราก็ดีที่สุดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมถึงอยากบอกกับทุกคนให้รีบตัดสินใจในการที่จะก้าวสู่ OK Life มาทำงานร่วมกัน เพราะวันนี้จากที่ผมทำงานกับ OK Life มา หก เดือน วันนี้ผมมีรายได้รวมทั้งหมดนะครับประมาณ เจ็ดแสน บาท เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ผมสามารถจะบอกกับทุกคนได้ว่ามันประสบความสำเร็จได้จริงๆ เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้เราเปลี่ยนความคิดชีวิตทุกอย่าง ระบบทุกอย่างในการดำเนินชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ผมอยากกราบกราบเชิญชวนของทุกๆคนนะครับ ให้เข้าสู่ธุรกิจกับ OK Life
ครับผมตรินนะครับจากพงษ์ธรรมกุลนะครับมีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาด้านระบบของบริษัท OK Life Network จำกัดนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังในส่วนของจุดเด่นของบริษัท OK Life Network จำกัดนะครับที่มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อนะครับก็คือจุดเด่นข้อที่ หนึ่ง ในส่วนของบริษัท OK Life เองนะครับที่เล็งเห็นในส่วนของการทำระบบและการจัดการของบริษัท OK Life ที่มีทุนจดทะเบียนถึง สามสิบ ล้านบาทด้วยกัน นะครับซึ่งในในจุดตรงนี้เนี่ยท่านประธานเนี่ยได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับความมั่นคงและรากฐานที่ดีให้กับสมาชิกนะครับ บริษัทมีความเชื่อว่าเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างความสำเร็จให้กับสมาชิกในเวลารวดเร็วได้อย่างแน่นอนครับ ในส่วนจุดเด่นข้อที่สองก็คือในจุดเด่นของในตัวโรงงาน นะครับซึ่งตัวโรงงานเองของเราเนี่ยมีโรงงานที่อยู่ที่ support เรามีด้วยกันทั้งหมดสี่โรงงานด้วยกัน นะครับซึ่งโรงงานทั้งสี่โรงงานของเราเนี่ยเราลงทุนในด้านของระบบนะครับบุคลากรนะฮะจนได้ชื่อและเป็นที่ยอมรับในวงการของธุรกิจ อาหารเสริมนะครับว่าเราเป็นหนึ่งด้านสมุนไพรไทย นะครับแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรไทยโดยเฉพาะและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางบริษัทของเราเนี่ยยังมีการลงทุนในส่วนของสินทรัพย์มากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท นะครับแล้วก็ยังได้รับรับรองรับรองมาตรฐาน จาก Moody Intertrek นะครับที่เป็นองค์กรระดับสถาบันระดับโลกนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือการรับรองจากประเทศไทยซึ่งได้ชื่อว่าเป็น จี เอ็ม พี นะครับในส่วนจุดเด่นข้อที่สามก็คือในส่วนจุดเด่นของตัวสินค้า นะฮะที่เราเนี่ยมีคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพบวกกับการที่มีโรงงานที่ดีนะครับเข้ามาช่วยทำให้เกิดสินค้ามีจุดเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของสินค้านะครับใช้ใช้แล้วเห็นผลจริง นะฮะแล้วก็ในส่วนของราคาที่มีความยุติธรรม นะครับและ ที่ขาดไม่ได้ก็คือการได้รับการยอมรับจาก ทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะฮะที่เรามียอดขายตลอดสามปีที่ผ่านมานะฮะเป็นเงินกว่า เจ็ดพัน ล้านบาทด้วยกัน
ที่ประทับใจ บริษัท OK Life ครับจริงๆก็ประทับใจในตัวสินค้าก่อนนะครับ มีโอกาสได้ใช้สินค้าหลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วทำให้สุขภาพเราดีขึ้น
ประทับใจในเรื่อง ผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ในตัวบริษัทนะคะ ในตัวท่านประธานนะคะ ก็วันนี้รู้สึกว่านะคะ เราก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เนี้ย iSecret นะคะ ก็รู้สึกว่าอันนี้คือส่วนตัวที่ประทับใจนะคะ ก็ ในเรื่องสิวฝ้าอะไรพวกนี้ค่ะ ก็มันจางขึ้น
โอเคไลท์เนี่ยเหมือนเหมือนบ้านของเรานะครับผม แล้วผมมองถึงว่า OK Life วันนี้บริษัท OK Life มีโรงงานของตัวเองที่ผลิตสินค้าให้กับเราเองนะครับ ยังไง เรามีโรงงานของตัวเองยังไงต้องผลิตสินค้าที่ดีอยู่แล้วนะครับผมมาสู่ท้องตลาด
รู้สึกประทับใจในตัวสินค้า แล้วก็หลังจากนั้นก็มาศึกษาในเรื่องของแผนการตลาด แล้วก็เข้ามาดูในที่บริษัท แล้วก็ดูแล้วมีความรู้สึกว่าบริษัท OK Life เนี่ยค่ะน่าจะเป็นที่หนึ่งที่สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการดำเนินธุรกิจควบคู่ไปกับการทำงานของตัวเอง
บริษัท OK Life Network จำกัด ธุรกิจเครือข่ายจะเป็นเส้นทางที่ดีที่สุดเส้นทางหนึ่ง ที่พร้อมจะเปิดโอกาสให้กับผู้ที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง เมื่อคุณต้องการจะใช้โอกาสที่ดีนี้ เพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงิน และเวลาให้กับตัวคุณเอง และคนที่คุณรัก เราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณสร้างความฝันให้เป็นจริง เพียงคุณมีความเชื่อมั่น และเดินตามความเชื่อในหัวใจของคุณ ทุกสิ่งที่คุณปรารถนาย่อมเป็นไปได้อย่างแน่นอน